นางสาวอรสม สุทธิสาคร นักเขียนสารคดีเชิงลึกด้านปัญหาสังคม โดยหวังจะให้เป็นที่ยืนสำหรับเสียงเล็กๆในความเงียบของคนชายขอบ คนด้อยโอกาส และคนจากมุมมืด ส่งไปถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งไม่เคยรับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน เพื่อให้ผู้คนที่อยู่อาศัยร่วมกันในสังคม ได้มองเห็นถึงรากเหง้า และที่มาของปัญหาได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีอคติ ท่านจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสายปัญญาในกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่ชีวิตของการทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์อักษร ก่อนจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และสามารถก้าวขึ้นไปเป็นบรรณาธิการให้กับนิตยสารชั้นนำหลายเล่ม จนถึงปีพุทธศักราช 2540 ท่านจึงออกมายึดอาชีพเป็นนักเขียนอิสระมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาของการสร้างสรรค์งานเขียนประเภทสารคดีมาอย่างต่อเนื่องกว่า 30 ปี จนกลายมาเป็นผลงานคุณภาพทั้ง 54 เรื่อง ด้วยข้อมูลที่เข้มข้น หนักแน่นและลุ่มลึก จากการลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลด้วยตัวเอง วิเคราะห์ปมปัญหาซึ่งมีความเปราะบางอย่างรอบด้าน ด้วยมุมมองที่หลากหลาย ทั้งจากผู้ที่ประสบปัญหา และแนวคิดของนักวิชาการ หรือผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาแก้ไขปัญหา ก่อนจะนำมาร้อยเรียงด้วยกลวิธีทางวรรณศิลป์ให้มีสำนวนที่สละสลวย แต่ก็พร้อมจะสร้างความสะเทือนใจได้ในบางถ้อยคำ จากการทุ่มเททำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เพื่อสร้างการตระหนักรู้และมุมมองใหม่ๆ ในการเข้าใจชีวิตและสังคมอย่างเท่าเทียม นางสาวอรสม สุทธิสาคร จึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช 2563